สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว HealthDee ค่ะพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะสำหรับวันนี้บีก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาออกกำลังกายด้วยกันเช่นเคยเลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะบีก็ได้ฟังปัญหามานั่นแหละคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ย มักจะมีปัญหาอยู่หลายจุดหลายส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหน้าอกสะโพกต้นขาที่ใหญ่เกินไปหน้าท้องไม่แบนราบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ก็จะเจอผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งที่แบบว่าทุกอย่างก็เกือบจะโอเคแล้วแหละแต่ว่าด้านเจอผิวส้มต้องเข้าใจ nature ของผู้หญิงก่อนว่าผู้หญิงเนี่ยชอบใส่เสื้อโชว์ผิวใช่ไหมคะทีนี้โชว์ผิวอย่างไรล่ะให้มั่นใจถ้าหากว่าคุณยังมีเซลลูไลท์อยู่วันนี้ค่ะบีก็เลยมาแจกสูตร8ท่าลดเซลลูไลท์ทำเป็นประจำทำบ่อยๆนะคะรับรองว่าเซลลูไลท์เราสามารถที่จะค่อยๆขจัดมันออกไปได้อย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นท่าอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะให้เพื่อนๆยืนอย่างนี้ แล้วก็ พอยเท้าลงไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากนั้นก็ดีดตัวขึ้นมา ย่อประมาณนี้นะคะแต่เวลาที่เพื่อนๆยกขาขึ้นมาเนี่ยให้เหมือนแบบเตะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หายใจออก หายใจเข้า อย่างนี้ค่ะ พยายามเกร็งหน้าท้องด้วยก็ดีนะคะ ท่านี้จะต้องอาศัยความทรงตัวเล็กน้อยนะคะ ทำข้างละ30วิค่ะ แค่ท่าแรกนะคะเพื่อนๆก็ เกร็ง เริ่มเหนื่อยเหงื่อก็เริ่มแตก ท่าที่2นะคะเพื่อนๆเป็นท่าที่คล้ายๆท่าสควอตค่ะเป็นการที่เอาเซลลูไลท์ช่วงที่อยู่ช่วงก้นช่วงบั้นท้ายนะคะ ของเรากำจัดออกมาค่ะไปดูกันค่ะทำยังไง อันดับแรกยืนประมาณนี้นะ ย่อตัวลง จากนั้นก็ขยับเท้าซ้ายและขวานะคะ อย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ขอ1นาที ระวังเข่าอย่าเลยไปเท้านะคะเพื่อนๆ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย พยายาม หายใจเข้าออกให้เป็นปกตินะ ใครเบื่อท่าก็ขยับไม้ขยับมือได้ไม่มีใครว่าอะไร แต่ขานะเข่าอะยังต้องย่ออยู่ ต่อไปเป็นท่าที่3นะคะเราต้องอาศัยเจ้าเก้าอี้ค่ะจะเป็น เก้าอี้ก็ได้โต๊ะก็ได้นะคะแต่ว่าขอให้มีรากฐานที่มั่นคงประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็เอาขาของเราเนี่ยพาดไป ที่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ย่อตัวค่ะ ย่อลงไปให้ค่อนข้างลึกหน่อยนะคะ เหมือนเราแทงก้นของเราลงไป แต่ที่สำคัญ หัวเข่าเราต้องไม่เลยปลายเท้านะจ๊ะ ท่านี้นะคะหน้าขา ข้างหน้าเราเนี่ยหน้าขาเนี่ยใช้งานหนักมาก30 วิ 3 2 1 ลุย อย่าลืม ปลายเข่าอย่าเลยปลายเท้า แทงลงไปลึกๆหน่อยนึง ลำตัวตั้งตรง ท่านี้นะคะบีว่าได้ผลสุดๆเลยนะสำหรับใครที่เนื้อก้นเยอะ ต้นขาใหญ่มีเซลลูไลท์ช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเราต้องทำตรงนี้ให้แข็งแรงนะคะ พอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วเนี่ย พวกเนื้อเซลลูไลท์หรือว่าผิวส้มต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปนั่นเองค่ะ ท่าที่4ค่ะมากันต่อนะคะเพราะว่าผิวส้มเนี่ย ชอบอยู่บริเวณแถวนี้ฉะนั้นการสควอตเอยการย่อเข่าเอยเนี่ยมันจะทำให้เป็นการสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงในช่วงตรงที่คุณมีผิวส้มได้เราก็จะรู้สึกว่าใช้ พลังตรงนี้เยอะมากนะคะ มาต่อกันเลยนะเป็นท่าสควอตค่ะ กางขา ให้มากกว่าหัวไหล่ของเรานะคะเพื่อที่เราจะได้หย่อนก้นของเราลงไปได้ลึกนั่นเองนะคะไปกันเลย1นาทีนะตัวนี้3 2 1ปุ้ย หายใจออก ไม่ต้องทำเร็วนะเพื่อนๆคือ บีชอบ ช้าๆหายใจให้เป็นจังหวะ แล้วก็ โฟกัสให้ถูกจุด บางคนเนี่ย เวลาทำสควอตเนี่ยเขาจะเด้งช่วงนี้ค่ะ เนี่ยขึ้นมา ไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ว่ามันเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อและโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีอะค่ะ ทำไปนานๆเนี่ย ขาสั่นนะ ต่อไปเป็นท่าที่ 5 ค่ะ ยังคงอยู่ในท่าสควอตเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเหงื่อแตกมากแล้ว เรามาดูนะ เป็นท่าสควอตเสร็จแล้วเราก็จะเตะด้านข้างนะคะ ไปกันเลย 3 2 1 เตะ เอา1นาทีเนาะ คือจะ1นาทีหรือว่า30วิก็ได้อยู่ที่ ความไหวของเพื่อนๆมากกว่า เวลาสควอตเอาลึกๆหน่อยนะคะ หัวเข่าอย่าเล็บไปเท้านะ ตอนเตะเนี่ย มันต้องทรงตัวหน่อยนึง เตรียมคัด เรายังคงอยู่ในท่าที่ 5 แต่ทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลย สควอต เตะ ซ้าย ที่เห็นเนี่ยไปนี่คือเหนื่อย <laughs> หายใจเป็นจังหวะ ไม่ต้องเร่งนะ ทำให้ถูกจุดก็พอ ใครเหนื่อยก็พอสเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาดูกันใหม่ ต่อมาเป็นท่าที่ 6 ค่ะเพื่อนๆ ท่านี้ท่าไม่ยากเลย แต่ว่าเป็นการใช้กล้ามเนื้อ แล้วก็เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อ เป็นการใช้พลังที่มากอ่ะ ก็คือเพื่อนๆต้องอ้าขาประมาณกว้างกว่าหัวไหล่นะ ต้องกว้างให้เยอะๆเลยนะ ไม่งั้นมันไปไม่ได้ จากนั้นก็เอียงตัวไปฝั่งขวา แล้วก็มาฝั่งซ้าย กลับไปกลับมานะ 3 พร้อมยัง <laughs> พร้อมแล้วใช่ไหม <laughs> ไป 3 2 1 ไปกันค่ะ โย่ หัว เหมือนเดิม อย่าให้หัวเข่าเลยไปเท้านะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะตึง แล้วก็ <laughs> ขาก็สั่น สู้ๆ ไปด้วยกัน เซลลูไลท์ออกไป ต่อมานะคะเป็นท่าที่ 7 ค่ะ เราจะให้เพื่อนๆนะคะทำท่าคลานบีจะชอบเรียกว่าเป็นท่าหมาอยู่เรื่อยเลย <laughs> ก็คือเราจะทำอย่างนี้นะคะ ส่วนหลังเรานะคะ ตรงช่วงนี้ค่ะ บางคนจะชอบแอนลงอย่างนี้ ซึ่งไม่โอนะ ก็คือทำให้หลังมันตรงๆเข้าไว้นะคะ ไปดูกัน ท่านี้เพื่อนๆผู้หญิงคงจะเห็นกันบ่อยแล้วแหละ แต่ว่า ไม่ทำกันไง ต้องทำกันนะ3 2 1 ยกมาเป็นท่านี้ ชึบ เนี่ยนะคะ กางแขนให้กว้างเท่าหัวไหล่ เก่งหน้าท้องไว้ เอาสัก1 นาทีเนาะ หลังอย่าแอนนะ ตั้งตรง จะเห็นได้ว่าท่าที่เราจะกำจัดเซลลูไลท์นะคะ มันจะชอบอยู่บริเวณช่วงก้นสะโพก ของคุณผู้หญิงเนาะ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วที่เกิดเซลลูไลท์เนี่ย เนื่องจากอาหาร แป้งน้ำตาลต่างๆนะคะ แล้วก็พอทานเสร็จก็ไม่มีการออกกำลังกาย นั่งอยู่กับที่ นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างมันก็เลยไปกองรวมกันหนึ่งเสร็จไปฝั่งหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งกัน <coughs> ไม่ต้องเร่งนะคะ ค่อยๆทำโฟกัสให้ถูกจุด กางแขนออกอย่างนี้นะ 3 2 ไป หลังไม่แอน โฟกัสให้หลังตรง เกร็งหน้าท้อง ยกขาให้สูง พยายามทรงตัวนะคะ ไม่แบบเวลายกเอี้ยวตัวอย่างเงี้ยไม่ต้องนะ ก็คือเอาให้แบบตรงๆเข้าไว้ เพื่อหุ่นของเรา เพื่อเอวของเรา เพื่อสะโพกของเรา แล้วก็เอาเซลลูไลท์ของฉันออกไป มาท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านี้นะคะก็ยังคงเป็นท่าคลานเหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อกี้เรายกขาเป็นขาข้างใช่ไหมคราวนี้เรายกขาขึ้น เข่ายกเข่าขึ้น 3 2 1 ไป นี่ หลังไม่แอนเหมือนเดิม ไม่ต้องเร่งนะคะ เหมือนว่าเราก้นของเราได้ทำงานจริงๆเลยท่านี้ ท่านี้เพื่อนๆอาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ 2 in 1 เลยอะคือก้นก็สวยด้วยเซลลูไลท์ก็ออกด้วย พร้อมแล้วลุย ไป สัก1 นาทีนะคะ หายใจเข้าออกให้เป็นจังหวะนะคะ บีจะชอบเน้นและก็ย้ำเพื่อนๆเสมอเลย เพราะมันช่วยให้เราไม่เหนื่อยง่ายด้วยนะคะ อันนี้เรื่องจริง และนี่นะคะก็เป็น 8 ท่าในการลดเซลลูไลท์ค่ะ ซึ่งบีอยากให้เพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะคุณสาวๆเนี่ยได้ทำกันจริงๆนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆไปพึ่งยาลดน้ำหนักเลย เพราะว่าการออกกำลังกายนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีจิตใจแจ่มใส แล้วก็มีร่างกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจริงๆค่ะ รับรองว่าในช่วงแรกๆนะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะได้ออกกำลังกายวันละ 10-15 นาที รับรองว่าหลังจากนี้เพื่อนๆจะต้องติดใจในการออกกำลังกายอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่อง HealthDee ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กดระฆังเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน HealthDee กันด้วยนะคะ และในตอนหน้าบีจะนำเสนออะไรนั้นคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ